ในการที่จะแก้ปัญหารวมถึงการประเมินความเสี่ยงให้กับประเทศไทย ถ้าเกิดไม่มีการทำอะไรเลยคำถามเราอยากจะตรงไปที่ทางกระทรวงต่างประเทศครับ อยากจะให้ช่วยประเมินความเสี่ยงนะครับของการที่ถ้าไม่มีการดำเนินการไปข้างหน้าเนี่ยจะมีความเสี่ยงไงกับรัฐบาลไทยบ้างนะครับ เรื่อง complicity to international law violation นะครับการที่เรา ไม่รู้ไม่เห็นหรืออนุญาตให้มีการส่งเสริมทางเรื่องเกี่ยวกับการ เข่นฆ่าพี่น้องประชาชนชาวเมียนมานะครับหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นที่พบพระตากอย่างที่คุณช่อพรรณิการ์ได้พูดไว้ว่า เหมือนกับแทบจะอนุญาตให้ใช้น่านฟ้าประเทศไทยในการวนเข้ามาแล้วก็ยิงกลับไปเข่นฆ่าประชาชน รวมถึงการอนุญาตให้ธนาคาร finance รวมถึงการให้มี resource ในการเติมน้ำมัน fuel อะไรทั้งหลายเนี่ย complicity to international law ที่ผูกพันกับประเทศไทยเนี่ยความเสี่ยงที่เลวร้ายที่สุดคืออะไร ถ้าเรารู้ว่า worst case scenario หรือว่า risk scenario ของเราคืออะไรเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความกระตือรือร้นในห้องกรรมาธิการนี้ แล้วก็ในรัฐบาลมากขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือผมคิดว่าถ้าจะให้กรรมาธิการตั้งไข่ได้อย่างเป็นรูปธรรม ผมว่าเราอยากได้ report ของรัฐบาลสิงคโปร์เมื่อปีที่แล้วครับ ถ้าเราเห็น full report ของเขานะครับว่ารัฐบาลที่นำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศวิเวียนเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง ความจริง Google ในอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นนะครับว่าเขาตั้งคณะกรรมการแบบไหนใช้กฎหมายอะไรทำเราก็จะได้รู้ว่าเรา สามารถที่จะเอาตั้งไข่จาก report อันนั้น แล้วก็เอามาใช้งานได้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้อง พูดวนกันไปมา <laughs> ตกลง อันนี้ก็โยนทางฝั่งห้องซ้ายไปโยนไปฝั่งขวา ฝั่งขวาโยนกลับมาห้องทางซ้าย โดยที่บอกว่าเราไม่มี basis ในการที่จะ investigate เรื่องนี้ เอา report สิงคโปร์มาตั้งเลยครับ แล้วผมอนุมานว่าข้อมูลที่หายไปจากสิงคโปร์ถ้าเกิดมันลงชัดได้เนี่ย มันมาโผล่ที่แบงก์ไทยหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมาโผล่ที่แบงก์ไทยก็คือจากกระเป๋าซ้ายสิงคโปร์มาอยู่ที่กระเป๋าขวาไทยเนี่ย ผมว่ากรรมาธิการทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วถ้ากระทรวงต่างประเทศทำงานได้ง่ายขึ้นครับ น่าจะเป็น conclusion ของประชุม เพราะไม่งั้นมันก็จะวนไปวนมาว่าไม่สามารถดำเนินการได้ เอาสิ่งที่สิงคโปร์ทำไปใน1ปีมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็เดินหน้าไปตามนั้นครับ